Do you wanna know?
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ วันนี้สายก็นำงานที่สวยอ่าหลายชิ้นงานมาให้ชมนะคะ ชิ้นแรกก็จะเป็นงานสามตะกอทอมือ เรียกว่าลายตะขอนะคะ เชิงช้าง เป็นพื้นสีแดงนะคะ สวยมาก มีเชิงบนล่างคู่นะคะสำหรับเชิงก็จะเป็นช้าง แล้วก็จะมีอ่าลายดอกมะเขือด้วยนะคะ สวยมาก ท้องผ้าเป็นสีแดงนะคะ เป็นรูปตะขอเจ้า ขนาดของงานนั้นหนึ่งคูณสองเมตร เป็นงาน pre-order นะคะสำหรับชิ้นงานในวันนี้นะคะ สนใจชิ้นไหนสอบถามได้ ส่วนราคาลดได้นะคะ สนใจก็ถามได้ค่ะ ไม่ว่าชิ้นไหนนะคะ ชิ้นที่สองก็จะเป็นงานสามตะกอทอมือเช่นกัน เป็นลายขอเชิงช้างเช่นกันเป็นสีน้ำเงิน ก็จะเหมือนในชิ้นที่ผ่านมานะคะ สีแดงแต่ตัวนี้จะเป็นสีน้ำเงินนะคะ ขนาดมาตรฐานหนึ่งคูณสองเมตร เป็นงานสามตะกอ สีสันนั้นสดใสสวยงามมาก มีเชิงบนล่างคู่ราคานั้นพูดคุยกันได้เช่นกันนะคะ
Day, as long as you're in my arms, boy. Mm. It's you and me on this beautiful day, and I'm smiling, holding on to you tight. I guess our hearts kinda lie, and it feels so right. It's like your love has gotten to me.
ชิ้นที่สามนะคะเป็นงานสามตะกอทอมือเรียกว่าลายดาวกระจายนะคะ เป็นสีฟ้าคราม สีสวยมากๆนะคะ ชิ้นนี้ใครชอบสีฟ้าครามก็ทักมามีชิ้นเดียว เป็นลายขั้นๆ แล้วก็มีดอกดาวกระจายนะคะ ขนาดของงานหนึ่งคูณสองเมตร สวยมากๆสำหรับสีสันนะคะ ได้มาตรฐานทุกชิ้นงานราคานั้นพูดคุยกันได้นะคะ ทางร้านอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ชิ้นนี้สวยจริงๆนะคะ ใส่แล้วน่าจะเป็นอาสาววัยรุ่นใส่ก็ยิ่งสวยนะคะ ชิ้นที่สี่นะคะ ชิ้นนี้ก็งานสามตะกอเช่นกันเรียกว่าลายฉัตรนะคะ ลายฉัตรก็เป็นลายที่มงคลมัดยากเช่นกัน วันนี้ก็มีลายฉัตรมาให้ชม เคยมีลูกค้าถามอยู่เหมือนกันนะคะ วันนี้เอามาให้ชม สนใจทักทายมาได้ราคาแจ้งไว้ ราคาก็พูดคุยกันได้เช่นกันขนาดมาตรฐานหนึ่งคูณสองเมตร มีเชิงล่างเป็นชั้นๆสวยมากๆค่ะ คลาสสิกจริงๆนะคะ บนท้องผ้าก็จะมีหลากสีเป็นรูปลายฉัตรนะคะ สวยนะคะ ทักทายมาได้ค่ะ
All day, oh yeah, all day. I can let you That you're my boy, the one who showed me if we're together. It don't matter if it rains, I will love you every day, as long as you're in my arms.
ชิ้นที่ห้าเป็นงานหกตะกอทอมือนะคะ ชิ้นนี้ไม่ใช่สีดำนะคะ เป็นสีกรมสวยมากๆเลยนะคะ มีเชิงบนล่าง ดูแล้วสีคลาสสิกมากๆ บนท้องผ้าไม่ได้แจ้งไว้นะคะว่าเป็นลายอะไร สวยมากๆค่ะ งดงามจริงๆสำหรับสีสันดูคลาสสิกนะคะ ราคาก็แจ้งไว้เป็นงานหกตะกอทอมือ ขนาดของงานหนึ่งคูณสองเมตร มีเชิงบนล่างคู่ บนท้องผ้าก็จะมีรูปลายที่ดูแปลกดูสวยเช่นกันนะคะ ราคาพูดคุยกันได้ทักทายมาได้นะคะ
Do you want to know? Well, I've been thinking about you, and I think you'll have to listen.
ชิ้นที่หกนะคะ ชิ้นนี้เป็นงานหกตะกอทอยกดอกลาย ดาวกระจายนะคะ บนท้องผ้านั้นจะมีสีสันเล็กๆสวยงามมากๆการมัดลายเล็กๆก็ยากเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าเรามองไปจะเป็นลายที่ดูคลาสสิกเพราะว่าเป็นลายเล็ก มีเชิงล่างมัดลายเล็กๆสวยนะคะ พื้นสีน้ำเงินนะคะ ชิ้นนี้เรียกว่าลายดาวกระจายนะคะ สวยมากๆค่ะ สวยสำหรับลายเล็กเป็นลายที่มัดยากใครชอบสไตล์แบบนี้ก็ทักมาราคาพูดคุยกันได้นะคะ มาดูในชิ้นที่เจ็ดเรียกว่าลายโฮลนะคะ เป็นงานหกตะกอสำหรับโฮลหกตะกอไม่ค่อยมีให้ชมนะคะ ก็มีเหมือนกันแต่ว่าส่วนน้อย วันนี้มีชิ้นเดียวนะคะ มีเชิงบนล่างดูสวยดีนะคะ เป็นเส้นยืนเป็นงานหกตะกอด้วยสำหรับลายโฮลนะคะ ใครสนใจสอบถามได้ราคาพูดคุยกันได้ค่ะ สวยแบบคลาสสิกเช่นกันนะคะ เป็นโฮลสีน้ำตาล ส่วนเชิงล่างก็จะมีความเข้มมากขึ้น ดูงดงามนะคะ สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ราคาพูดคุยกันได้ เป็นงาน pre-order จากทางร้าน อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ
Our hearts cannot lie.